แจกความสดใสใบเฟิร์นพิมพ์ชนกระเบิดความเซ็กซี่นานๆทีจะมีให้เห็น นานๆทีจะมีภาพแซ่บๆปล่อยออกมาให้แฟนคลับได้เห็นและชื่นชมกันสำหรับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกล่าสุดในอินสตาแกรมใบเฟิร์นได้โพสต์ภาพของตัวเองสวมเสื้อเชิ้ตสีเหลืองและกางเกงกึ่งว่ายน้ำชิลๆยืนโพสท่าอยู่บริเวณริมชายหาดบอกเลยว่าภาพเซตนี้ทั้งสวยและน่ารักในเวลาเดียวกันหลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความสวยและเซ็กซี่กันมากมายเลยค่ะสำหรับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกหรือวิเศษไพบูลย์ซึ่งในตอนนี้เธอกำลังมีละครที่เล่นให้กับช่อง 3 เรื่องแรกคือสร้อยสบันงาประกบคู่พระเอกสุดฮอตอย่างนายณภัทรแถมยังมีเรตติ้งสูงตั้งแต่วันออกอากาศตอนแรกซึ่งตอนนี้เนื้อเรื่องกำลังดำเนินไปอย่างเข้มข้นเลยค่ะ